แปดที่หนึ่งครับ3 4 1 2 3 4 5 6 7และ8ต่อไปแปดที่สองนะครับ3 4 1 2 3 4 5 6 7และ8แปดที่สามนะครับ3 4 1 2 3 4 5 6 7 8แปดที่สี่นะครับ3 4 1 2 3และ4 5 6 7และ8แปดที่ห้านะครับ1 2 3และ4และ5และ6และ7และ8แปดที่หกครับ1 2 3 4 5 6 7 8แปดที่เจ็ดครับ1และ2 3 4 5และ6 7 8ทีนี้นะครับติดต่อกันนะครับ7 8นะครับ3 4 1 2 3 4 5 6 7และ8 2 2 3 4 5 6 7และ8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3และ4 5 6 7และ8 5 2 3และ4 5และ6และ7และ8 6 2 3 4 5 6 7 8 7และ2 3 4 5และ6เปลี่ยนทิศครับ7 8เริ่มครับ1 2 3 4 5 6 7และ8 2 2 3 4 5 6 7และ8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3และ4 5 6 7และ8 5 2 3และ4 5และ6และ7และ8 6 2 3 4 5 6 7 8 7และ2 3 4 5และ6นับเร็วขึ้นนะครับ8เริ่ม1 2 3 4 5 6 7และ8 2 2 3 4 5 6 7และ8 3 2 3 4 5 6 7 8 4 2 3และ4 5 6 7และ8 5 2 3และ4 5และ6และ7และ8 6 2 3 4 5 6 7 8 7และ2 3 4 5และ6 7 8ขอบคุณมากครับ